สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสะกิดคิด รับบทผู้ดำเนินรายการโดยดิฉันนางสาวอังคณามาลัยบานค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงวิชาวิชาหนึ่ง ที่หลาย ๆ คนชอบมาก ส่วนหลาย ๆ คนบอกโอ๊ยไม่เอาเลยฉันไม่ชอบเลยวิชานี้ไม่อยากพบเจอมันอีกเลยค่ะ ให้ทายค่ะว่าเป็นวิชาอะไร เฉลยนะคะเป็นวิชาคณิตศาสตร์นั่นเอง เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมีแขกรับเชิญพิเศษที่จะมาให้ข้อคิดดีๆเกี่ยวกับวิชานี้ด้วยค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยไปฟังสัมภาษณ์จากนักศึกษาในสถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นกันเลยค่ะ ว่าเขามีความรู้สึกยังไงต่อวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ
ครับก็ถ้าคำถามที่ว่าชอบเลขไหมเนี่ยเหรอก็ในส่วนตัวก็ชอบนะ เพราะว่าเวลาเราเรียนเลขไปเนี่ยเราเอาความรู้ของเลขเนี่ยมาใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้
ครับชอบคณิตศาสตร์ครับ เพราะว่าเป็นวิชาที่มีโจทย์ตายตัว เมื่อคิดได้ก็รู้สึกดีใจมากว่าเราแก้ปัญหาของแต่ละโจทย์ได้ครับผม
คณิตศาสตร์เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมไม่ชอบเลย เพราะว่ามันต้องมีการคำนวณต่างๆ จำสูตร ต้องใช้การคิด อะไรต่างๆ เพื่อที่จะแก้ไขปัญหา มันเลยทำให้เป็นสิ่งที่ผม ไม่ชอบ เพราะไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันสักเท่าไหร่ครับ
ก็ชอบคณิตศาสตร์เพราะว่าตัวเลขสามารถบ่งบอกถึงเราได้หลายอย่าง แล้วมันสามารถช่วยให้ใช้ในชีวิตประจำวันได้
ครับผมสวัสดีครับก็ชอบคณิตนะครับเพราะว่าหลายๆอย่างในชีวิตประจำวันก็มีคณิต รวมอยู่ด้วยครับผม
ก็ไม่ไม่ชอบอะครับ เพราะว่า เดิมทีมีแต่เลขนะครับ มันก็โอเคครับ แต่พอชีวิตเจอ x y z เข้ามาเท่านั้นแหละครับ ชีวิตบัดซบทันทีเลย ครับผม
อ่าสำหรับผมผมไม่ชอบคณิตศาสตร์ครับเพราะว่า เพราะว่าคณิตศาสตร์ที่อาจารย์สอนกับตัวข้อสอบอ่ะมันไม่เหมือนกันสัก สักทุกข้ออะไรเงี้ยครับเพราะว่าสมมติ โจทย์ที่อาจารย์สอนเป็น เป็นบรรทัดเดียวแต่ว่าเวลาอาจารย์ออกสอบมันจะไม่ใช่บรรทัดเดียวอย่างที่อาจารย์สอนนะครับ ครับ
สำหรับผมชอบครับเพราะผมเรียนรู้เรื่องครับ
ครับไม่ชอบคณิตศาสตร์เพราะว่ามันคำนวณมากมายปวดหัว ซึ่งการคำนวณนี่ก็ใช้ในชีวิตจริงก็อาจจะ มีบ้างเล็กน้อยแต่ไม่ได้ใช้ทุกวันไงครับก็ไม่รู้จะเรียน ระดับสูงๆไปเพื่ออะไร
ชอบคณิตเพราะว่า เออมันเป็นคำตอบที่ตายตัวครับมัน มันไม่ได้มีแบบคำตอบที่มันแยกออกไปอะครับก็เป็นคำตอบที่มันตายตัวของมันอยู่แล้ว ส่วน แค่เนี้ย
ไม่ชอบครับ เพราะว่าสมการมันยากเกินไปครับ
อ๋อไม่ไม่ชอบคณิตเพราะว่า มันมีสมการเยอะแยะต้องย้ายนู่นย้ายนี่ มีค่าอะไรเยอะแยะไปหมด
ก็ ไม่ไม่ค่อยชอบเท่าไรเพราะว่า พอเรียนไปเรื่อยๆแล้วมัน คือสมการมันจะเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วเราต้องจำมากขึ้นเรื่อยๆโจทย์ก็จะประยุกต์มากขึ้น ก็เลยทำให้แบบ รู้สึกไม่ค่อยชอบหลังๆ
ก็คสำหรับคณิตศาสตร์นะคะก็ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ว่าเมื่อแบบมาเรียนทางนี้แล้วยังไงก็ต้องเรียนให้มัน ผ่านให้เอามาใช้กับชีวิตประจำวันค่ะ
ก็ไม่ชอบค่ะเพราะว่าตัวเลขมันเยอะต้องทำอะไรหลายขั้นตอนซับซ้อนค่ะแต่ว่าก็ต้องเรียน
เอาละค่ะเมื่อกี้นะคะเราก็ได้ฟังสัมภาษณ์จากนักศึกษากันไปแล้วนะคะว่าทุกวันนี้ค่ะที่เราเรียนวิชาคณิตศาสตร์เรารู้สึกว่าชอบหรือไม่ชอบเพราะอะไรค่ะแล้ววันนี้นะคะเราก็มีแขกรับเชิญพิเศษนะคะที่จะมาให้แนวคิดดีๆเกี่ยวกับวิชานี้ค่ะว่าทำอย่างไรจึงมองคณิตศาสตร์เป็นเรื่องง่ายขอเรียนเชิญอาจารย์พัสมะเจริญพงษ์เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวอาจารย์แนะนำตัวกันสักนิดนึงนะคะ
ครับผมอาจารย์พัสมาเจริญพงศ์นะครับเป็นอาจารย์ประจำ สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศทางธุรกิจคณะเทคโนโลยีสารสนเทศของ ที เอ็ม ไอ เรานี่แหละครับ
ค่ะอาจารย์คะอาจารย์คิดว่าการเรียนคณิตศาสตร์เนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นหรือไม่คะเพราะว่าโดยปกติแล้วเด็กที่จบไปส่วนใหญ่มักจะบอกว่าเราจะเรียนคณิตศาสตร์ไปทำไมเยอะแยะจบมาก็ใช้แค่บวกลบคูณหารเองค่ะ
ก็วิชาคณิตศาสตร์เนี่ยนะครับในมุมมองของผมเนี่ยเป็นวิชาที่มีความจำเป็นในชีวิตประจำวันเพราะว่าทุกๆวิชาทุกๆสาขาอาชีพที่ทำงานเนี่ยเราจะต้องมีความเกี่ยวข้องกับคณิตศาสตร์ไม่มากก็น้อยเพียงแต่ว่าในแต่ละสาขาก็จะเรียนคณิตศาสตร์ที่แตกต่างกันไปนะครับส่วนที่ว่าเรียนไปทำไมเยอะแยะก็คือเรียนไปเพื่อที่ว่าจะได้ฝึกกระบวนการคิดของเราเพื่อจะใช้ไปประยุกต์ในการแก้ปัญหาในสายวิชาชีพต่างๆครับนั่นเองครับ
อืม ค่ะแล้วอาจารย์มีแรงบันดาลใจจากอะไรคะที่ทำให้อาจารย์มาเป็นอาจารย์สอนคณิตในทุกวันนี้ค่ะ
โดยส่วนตัวแรงบันดาลใจของผมก็คือครอบครัวผมเนี่ยเป็นครูกันทุกคนเลย
อ๋อ
นะครับส่วนที่มาสอนคณิตศาสตร์เนี่ยก็เพราะว่าผมเรียนจบเอกคณิตศาสตร์ตอนปริญญาตรีมา
ก็คืออาจารย์ต้องชอบด้วยถึง
ส่วนหนึ่งในส่วนตัวก็คือคิดว่าตัวเราเนี่ยเรียนคณิตศาสตร์รู้เรื่องมากกว่าวิชาอื่น
อ๋อก็คือถนัดมากกว่าวิชาอื่นแล้วก็บวกกับการที่ครอบครัวค่ะเรียนเกี่ยวกับคณิตศาสตร์กันทั้งบ้านก็คือเป็นอาจารย์กันทั้งบ้าน
ใช่ครับ
อ๋อค่ะอาจารย์คะเรื่องของความยากง่ายเกี่ยวกับการเรียนคณิตศาสตร์อาจารย์คิดว่าเป็นยังไงบ้างคะเมื่อเทียบกับวิชาอื่นแล้ว
ก็อย่างที่บอกไปด้วยความที่ผมถนัดผมก็เลยรู้สึกคณิตศาสตร์จะง่ายกว่าวิชาอื่นเพราะว่าไม่ต้องท่องจำโดยส่วนตัวนี่ก็คือไม่ชอบท่องจำนะครับแต่ว่าถ้าถามสำหรับคนอื่นๆมันก็ขึ้นอยู่กับความถนัดแต่ละคนแต่ว่าถ้าเราทำความเข้าใจหลักการของคณิตศาสตร์ให้ดีจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ได้ยากสำหรับ แต่ละคนเลยในการที่จะทำให้มันเป็นวิชาที่เรียนได้รู้เรื่อง
อืมแต่โดยปกติแล้วคนส่วนใหญ่มักมองว่าคณิตศาสตร์เนี่ยค่ะเป็นวิชาที่ต้องท่องจำเพราะว่ามันมีเรื่องของสมการอะไรอย่างเงี้ยสูตรมากมายค่ะ
จริงๆแล้วหลักการทางคณิตศาสตร์ที่พวกเราต้องท่องเนี่ยเราสามารถทำความเข้าใจให้เป็นเรื่องเป็นราวได้
อืม
ถ้าเราเข้าใจในหลักการให้เป็นเรื่องเป็นราวแล้วเนี่ย นิยามต่างๆในทางคณิตศาสตร์มันสามารถแปลงเป็นสูตรแปลงเป็น สมการได้ใช่
สมการได้ ค่ะ แล้วก็อาจารย์มีแนวคิดยังไงบ้างคะเกี่ยวกับ การใช้วิชาคณิตศาสตร์ในชีวิตประจำวันของคนเราอะค่ะ
เราจะใช้คณิตศาสตร์เป็นตัวชี้วัดประสิทธิภาพในการทำงาน
อืม
กันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณสามารถประยุกต์ใช้คณิตศาสตร์ได้คุณจะสามารถทำงานได้ง่ายขึ้น
อืม
สามารถจะส่งรายงานให้หัวหน้าเพื่อดูประสิทธิภาพของงานในแต่ละ ส่วนได้ทุกๆอย่าง
ค่ะ ได้ฟังอย่างนี้แล้วนะคะก็ทำให้รู้เลยนะคะว่าคณิตศาสตร์เนี่ยมีความสำคัญไม่ได้แพ้วิชาอื่นๆเลยอาจารย์คะอาจารย์มีเทคนิคการเรียนการสอนยังไงที่จะทำให้นักศึกษาและก็นักเรียนสามารถเข้าใจการเรียนคณิตศาสตร์ได้มากขึ้นคะ
ก็วันนี้ก็จะได้เตรียมในส่วนของเรื่องการแยกตัวประกอบมานะครับซึ่งเป็น
อ่า
เรื่องที่เราเรียนกันมาตั้งแต่มัธยมแล้วล่ะแล้วก็หลายๆคนก็ทำได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าจะมีบางคนที่เข้าใจหลักการเบื้องต้นแต่ถึงเวลาทำจริงๆแล้วก็ยังทำไม่ได้
ก็คือยังประยุกต์ใช้ไม่เป็นใช่ไหมคะ
ใช่ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวจะลอง สอนให้ดูแล้วกัน
ค่ะเอาละค่ะฟังมาขนาดนี้แล้วรู้สึกว่าสุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะคะเดี๋ยวช่วงต่อไปนะคะเราไปดูกันค่ะอาจารย์จะมีเทคนิคอะไรดีๆที่จะมานำเสนอให้เราเรียนได้ง่ายขึ้นค่ะสักครู่เดียวค่ะ
อ่าวันนี้ครูก็มีโจทย์มาให้ลองทำกันดูนะ สอง สี่ แปด เจ็ด หารห้าสิบเท่ากับเท่าไหร่ มีใครตอบได้บ้างครับ
ผมตอบได้ครับ สี่สิบเก้าจุดเจ็ดสี่ครับ
อ่างั้นก็ออกมาแสดงที่ทำให้เพื่อนๆดูหน่อยครับ
คุณอาจไม่ได้ใช้คณิตที่เรียนทั้งหมดในชีวิตประจำวัน แต่เชื่อเถอะว่าในแต่ละวันคุณไม่มีทางขาดคณิตได้
ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการสะกิดคิด ช่วงที่แล้วนะคะ เราก็ได้รู้กันไปแล้วว่า คณิตศาสตร์นะคะมีความสำคัญกับเรามากน้อยแค่ไหน และสำหรับในช่วงนี้ค่ะ จะเป็นการสอนคณิตศาสตร์นะคะ เรื่องการแยกตัวประกอบโดย อาจารย์พัสมะค่ะ จะเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลยค่ะ
ครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่อง การแยกตัวประกอบพหุนามนะครับโดยวิธีการ หลักการของวิธีการนี้ก็คือ ใช้การคิดที่ละเอียดเพิ่มขึ้น เพื่อจะได้ช่วยวิเคราะห์ว่าเมื่อแยกตัวประกอบพหุนามออกมาแล้วสองวงเล็บนั้นควรจะเป็นอะไรนะครับให้ลองดูที่แต่ละโจทย์ ในข้อนี้นะครับจะมีความคล้ายคลึงกันของตัวเลขอยู่นะครับในหัวข้อนี้เนี่ยวิธีการที่จะทำให้ง่ายขึ้นก็คือการใช้ลักษณะของการพิจารณาเครื่องหมายบวกลบที่อยู่หน้าแต่ละพจน์เข้ามาช่วยเพื่อจะได้ทำให้การคิดเรื่องการแยกพหุนามนั้นง่ายขึ้นนะครับในอันดับแรกของการที่เราจะทำเรื่องการแยกตัวประกอบพหุนามในลักษณะที่พจน์แรกซึ่งเป็น x กำลังสองเนี่ยมีสัมประสิทธิ์เป็นหนึ่งนั้นนะครับก็คือให้เราเขียนวงเล็บไว้ก่อนเลย นะครับในทุกข้อ เราสามารถเขียนวงเล็บพร้อมกับ เขียน x รอไว้ได้เลย เพราะว่าโจทย์ที่เป็น x กำลังสองและมีสัมประสิทธิ์เป็นหนึ่งนั้นน่ะนะครับย่อมเกิดจาก พหุสองพหุนามที่ มี x เป็นดีกรีหนึ่งนะครับทีนี้สิ่งที่เราจะมาดูกันก็คือเรื่องการพิจารณาเครื่องหมายซึ่งจะช่วยทำให้การแยกพหุนามนั้นง่ายขึ้นตัวอย่างในข้อแรกนะครับวิธีการแรกที่ให้ดูก็คือให้ดูเครื่องหมายที่อยู่หน้าพจน์หลังสุดก่อน เวลาที่เครื่องหมายที่อยู่หน้าพจน์หลังสุดนั้นเป็นเครื่องหมายบวกนั่นหมายความว่าในสองวงเล็บนี้จะมีเครื่องหมายเหมือนกันนะครับส่วนในสองวงเล็บนั้นจะมีเครื่องหมายเป็นอะไรให้เราไปดูเครื่องหมายที่อยู่หน้าพจน์ที่สอง เครื่องหมายที่อยู่หน้าพจน์ที่สองจะเป็นตัวบอกว่าสองวงเล็บนั้นเป็นเครื่องหมายอะไร ยกตัวอย่างเช่นข้อแรกนี้นะครับ เครื่องหมายหลังสุดเป็นเครื่องหมายบวกเครื่องหมาย ที่อยู่หน้าพจน์ที่สองเป็นเครื่องหมายบวกเช่นกันนั่นหมายความว่าสองวงเล็บนี้มีเครื่องหมายเหมือนกันเป็นเครื่องหมายบวกเราก็สามารถใส่เครื่องหมายบวกไปได้เลย นะครับหลังจากนั้นแล้วให้เรา ใช้วิธีการที่เคยเรียนรู้มานั่นเองก็คือว่าตัวเลขที่จะเอามาใส่ในสองวงเล็บนี้จะต้องเกิดจากการคูณกันแล้วได้ยี่สิบแปดและ รวมกันหรือบวกกันได้สิบเอ็ด ซึ่งตัวเลขสองตัวนั้นก็คือเลข เจ็ดกับสี่ เราก็สามารถนำเจ็ดกับสี่ไปใส่ในวงเล็บใดก็ได้เพราะสิ่งที่มีอยู่ตอนนี้มันเหมือนกันอยู่แล้วเนื่องจากพหุนามนี้ มันเป็นการคูณกันอยู่เจ็ดกับสี่จะอยู่วงเล็บใดก็ได้เราก็สามารถใส่ลงไปได้เลย นะครับในตัวอย่างบรรทัดที่สองนี้ก็จะเป็นลักษณะเดียวกันเมื่อ เครื่องหมายหน้าพจน์สุดท้ายเป็นเครื่องหมายบวกนะครับย่อมหมายความว่าสองวงเล็บนี้มีเครื่องหมายเหมือนกันเครื่องหมายนั้นเป็นเครื่องหมายอะไรก็ไปดูหน้าเครื่องหมาย เครื่องหมายที่อยู่หน้าพจน์ที่สองซึ่งเป็นเครื่องหมายลบก็จะเป็นตัวบอกว่า สองวงเล็บนี้ มีเครื่องหมายเหมือนกันเป็นเครื่องหมายลบเราก็สามารถใส่เครื่องหมายลบลงไปได้เลยนะครับเมื่อเป็นลักษณะนี้แล้วเราก็นำวิธีคิดแบบเดิมคือตัวเลขอะไรที่คูณกันได้ยี่สิบแปดและบวกกันได้สิบเอ็ดมาใส่นั่นก็คือเลขเจ็ดกับเลขสี่อีกเหมือนกันนะครับเราก็สามารถใส่เจ็ดกับสี่ ลงไปได้อย่าลืมว่าสี่อาจจะอยู่วงเล็บนี้ก็ได้เจ็ดจะอยู่วงเล็บนี้ก็ได้สามารถสลับกันได้นะครับพอมาดูสองโจทย์ ด้านล่าง คราวนี้เครื่องหมายหน้าพจน์สุดท้ายจะเป็นเครื่องหมายลบนะครับ นั่นหมายความว่าสองวงเล็บนี้จะมีเครื่องหมายต่างกันเมื่อสองวงเล็บนี้มีเครื่องหมายต่างกันเนื่องจากแต่ละวงเล็บมี x รออยู่แล้วเราสามารถใส่ เครื่องหมายต่างกันไว้ได้เลยก็คือวงเล็บหนึ่งเป็นเครื่องหมายบวกวงเล็บหนึ่งเป็นเครื่องหมายลบเลือกเอาเลยว่าจะใส่ที่วงเล็บไหนผมก็เลือกเป็นบวกกับลบแล้วกันซึ่งทั้งสองข้อมีลักษณะเหมือนกันเราสามารถใส่เครื่องหมายรอไว้ได้เลยเป็นบวกกับลบ หลังจากนั้นสิ่งที่เราจะต้องพิจารณาต่อก็คือ เลขอะไรที่คูณกันได้ยี่สิบแปดและลบกันได้สาม ข้อสังเกตก็คือว่าถ้าเครื่องหมายข้างหลังเป็นลบตัวเลขที่คูณกันต้องนำมาลบกันถ้าเครื่องหมายข้างหลังเป็นบวกนะครับเลขที่คูณกันจะต้องเอามาบวกกัน นะครับอย่างข้อเมื่อกี้คือ เลขที่คูณกันได้ยี่สิบแปดต้องบวกกันได้สิบเอ็ด พอมาสองข้อล่างซึ่งเครื่องหมายข้างหลังเป็นเครื่องหมายลบเลขที่นำมาใส่ต้องเป็นเลขที่คูณกันได้ยี่สิบแปด และลบกันได้สาม ในกรณีนี้ก็คือตัวเลขชุดเดิมคือเจ็ดกับสี่นะครับ ทีนี้พอเราได้เจ็ดกับสี่แล้วเราจะเลือกเอาเจ็ดกับสี่ใส่วงเล็บไหนล่ะ เราจะต้องพิจารณายังไงเนื่องจากตอนนี้เครื่องหมายไม่เหมือนกัน เราก็ให้ดูที่ตัวเลขที่มากกว่านั่นคือเลขเจ็ดให้นำเลขที่มากกว่าไปใส่ในวงเล็บเดียว กับวงเล็บที่มีเครื่องหมายเดียวกับเครื่องหมายหน้าพจน์ที่สองในกรณีนี้ก็คือข้อนี้ก็ให้เอาเจ็ดใส่ในวงเล็บที่มีเครื่องหมายบวก นะครับ ส่วนในข้อข้างล่างก็ให้เอาเลขเจ็ดใส่ไปในวงเล็บ ที่มีเครื่องหมายเป็นลบนะครับ ตามนี้เองแค่นี้การแยกตัวประกอบก็จะง่ายขึ้นถ้าหากเราได้ทำการพิจารณาเกี่ยวกับเครื่องหมายเข้าไปด้วย ทีนี้เรามาดูเรื่องการแยกตัวประกอบพหุนามของโจทย์ที่หน้า x กำลังสองมีสัมประสิทธิ์ที่มากกว่าหนึ่งนะครับ ซึ่งเราก็จะใช้หลักการคล้ายๆเดิมนะครับเรื่องเราจากเรารู้อยู่แล้วล่ะว่าเวลาเราแยกตัวประกอบพหุนามออกมานั้นเราจะต้องแยกมาสองวงเล็บเราก็สามารถเขียนวงเล็บรอไว้ได้ก่อนเลย นะครับ นอกจากนี้เราสามารถเขียน x รอไว้ได้ แต่สิ่งที่แตกต่างไปก็คือว่าเมื่อหน้า x กำลังสองมีสัมประสิทธิ์มากกว่าหนึ่งนั่นหมายความว่าในแต่ละวงเล็บนี้หน้า x ก็ย่อมจะต้องมีสัมประสิทธิ์เพิ่มขึ้นมาด้วยที่ไม่ใช่สัมประสิทธิ์เป็นหนึ่งนะครับในกรณีนี้ให้เราพิจารณาสัมประสิทธิ์ที่อยู่หน้า x กำลังสองก่อนว่ามันคือเลขสามซึ่งเลขสามเนี่ยโชคดีว่ามันเป็นจำนวนเฉพาะเพราะฉะนั้นผลคูณสามเนี่ยเป็นผลคูณที่เกิดจากตัวเลขคู่เดียวก็คือหนึ่งกับสามเราจึงสามารถนำหนึ่งกับสามเนี่ยมาใส่ หน้า x ได้ทันทีโดยให้วงเล็บหนึ่งใส่เป็นสามนะครับอีกวงเล็บหนึ่งเป็นหนึ่งซึ่งโดยปกติเราก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าหนึ่งอยู่หน้าตัวแปรใดๆเราก็จะไม่เขียนเราก็สามารถเว้นไว้ได้ตามนี้เลยต่อไปให้เราพิจารณาเครื่องหมายตามลักษณะเดิมนะครับในกรณีนี้เครื่องหมายที่อยู่วงเล็บ ที่ขอโทษนะเครื่องหมายที่อยู่หน้าพจน์สุดท้ายเป็นเครื่องหมายบวกนั่นหมายความว่าสองวงเล็บนี้จะต้องมีเครื่องหมายเหมือนกัน และเป็นเครื่องหมายอะไรเราก็กลับไปดูที่เครื่องหมายที่อยู่หน้าพจน์ที่สองซึ่งเป็นเครื่องหมายบวกเช่นกันนะครับนั่นหมายความว่าสองวงเล็บนี้มีเครื่องหมายเหมือนกันเป็นเครื่องหมายบวกเราก็สามารถใส่เครื่องหมายบวกไปได้เลย สิ่งที่เราจะต้องพิจารณาเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือพจน์สุดท้ายตอนนี้เป็นเลขสี่เราจะต้องหาตัวที่คูณกันได้สี่มาใส่ใน วงเล็บทั้งสองนะครับโดยที่เมื่อรวมกันแล้ว มีลักษณะการคิดยังไงเพื่อให้ได้แปดเดี๋ยวเรามาดูกันอันดับแรกพิจารณาก่อนว่าตัวเลขที่คูณกันได้สี่นั้นจะมีสอง คู่ด้วยกันก็คือหนึ่งกับสี่และสองกับสองนะครับ เราจะเลือกตัวไหนมาใส่ให้เราพิจารณาทีละตัวในเบื้องต้นตอนที่เราฝึกทำก่อนนะครับที่ยังไม่มีความชำนาญให้ค่อยๆพิจารณาไปเงื่อนไขก็คือว่าเมื่อเราเอาตัวเลขใส่ลงไปในวงเล็บใดแล้วให้เอาตัวที่อยู่ใกล้กันคูณกันตัวที่อยู่ไกลกันคูณกันเสร็จแล้วให้บวกกันได้แปด นะครับในกรณีนี้ให้เราลองใส่หนึ่งก่อน นะครับหนึ่งกับสี่ นะครับเมื่อหนึ่งคูณกับ x ย่อมได้ x นะครับ และสาม คูณกับสี่ จะได้ สิบสอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ คูณกับสี่ได้ สิบสอง เอ็กซ์ เมื่อเราเอามารวมกันแล้วมันได้ สิบสาม ซึ่งไม่ใช่แปดเพราะฉะนั้นกรณีนี้ก็จะไม่ใช่ตัวเลขชุดนี้นะครับให้เราลองเปลี่ยนสลับดูเป็นสี่กับหนึ่ง เมื่อคุณเปลี่ยนเป็นสี่กับหนึ่งแล้วนะครับ เมื่อนำสี่คูณกับ x ก็จะได้ สี่ เอ็กซ์ และเมื่อนำสามคูณกับหนึ่งก็จะกลายเป็น สาม เอ็กซ์ จับสองตัวนี้รวมกันจะกลายเป็น เจ็ด เอ็กซ์ ซึ่งก็ไม่ใช่ แปด เอ็กซ์ อีกเพราะฉะนั้นตัวเลขชุดนี้ก็จะไม่ใช่นะครับ ทีนี้ก็จะเหลือเลขอีกชุดหนึ่งคือเลขสอง โชคดีว่าเลขสองเหมือนกันทั้งสองวงเล็บเราไม่ต้องมาสลับเราก็เอาเลขสองมาใส่ได้เลยนะครับ ในกรณีนี้ เมื่อเอาสองใส่ลงไปแล้ว นะครับสองคูณ x ก็จะได้ สอง x สามคูณสองก็จะได้ หก x เพราะฉะนั้นเมื่อ หก x บวกกับ สอง x ได้ แปด x ตรงนี้จึงเป็นคำตอบที่ถูกนะครับทีนี้มาดูโจทย์ที่คล้ายๆกันแบบอื่นๆนะครับโจทย์ที่คล้ายกันแบบอื่นๆเริ่มจากโจทย์ที่มีลักษณะของ เป็น สาม x กำลังสอง ลบ แปด x บวก สี่ ก่อน ถ้าเราฝึกจนชำนาญแล้วเนี่ยนะครับ เราจะไม่ต้องมาคิดทีละเงื่อนไขเหมือนเมื่อกี้เราสามารถพิจารณาได้เลยดูโจทย์ที่คล้ายๆกันนะครับนั่นหมายความว่าเครื่องหมายที่อยู่ข้างหลังเครื่องหลังพจน์สุดท้ายเครื่องหมายที่อยู่หน้าพจน์สุดท้ายเนี่ยเป็นเครื่องหมายบวกนะครับสองวงเล็บย่อมมีเครื่องหมายเหมือนกันนะครับ ส่วนเครื่องหมายที่อยู่หน้าพจน์ที่สองเป็นเครื่องหมายลบแสดงว่าสองวงเล็บนี้เป็นเครื่องหมายลบนะครับชุดของตัวเลขสัมประสิทธิ์ข้างหน้าเป็นชุดเดิมเพราะฉะนั้นเราสามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับตัวเลขทุกอย่างเป็นเหมือนเดิมหมดเลยเราเปลี่ยนแค่เครื่องหมายจากเครื่องหมายบวกที่เหมือนกันกลายเป็นเครื่องหมายลบที่เหมือนกัน นะครับก็จะเป็นลักษณะเดียวกัน สิ่งสำคัญคือเราจะต้องฝึกทำแบบนี้บ่อยๆหลังจากนั้นแล้วการที่เราพิจารณาทีละหัวข้อเมื่อกี้ มันจะคิดได้โดยอัตโนมัติและทำให้คิดเร็วขึ้นเมื่อเราเห็นตัวเลขเราก็สามารถคูณในใจและรู้ได้เลยว่าในสองวงเล็บนั้นควรเป็นอะไร นะครับทีนี้เรามาดูโจทย์อีกลักษณะหนึ่งนะครับก็คือโจทย์ที่มีเครื่องหมายหน้าพจน์สุดท้ายเป็นเครื่องหมายลบนะครับตัวเลขเนี่ยจะเป็นตัวเลขคล้ายๆชุดเดิมเพราะฉะนั้นเราก็สามารถเขียนวงเล็บรอไว้ได้ก่อนเลยนะครับ พร้อมกับเขียน x ลงไปด้วยใช้วิธีคิดลักษณะเดิมครับเครื่องหมายหน้าพจน์สุดท้ายเป็นตัวบอกว่าสองวงเล็บนี้เครื่องหมายต่างกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องคิดต่อไปก็คือว่าเราจะไม่สามารถเขียนเครื่องหมายได้เลยในทันทีแต่สัมประสิทธิ์หน้า x ทั้งสองตัวนี้เนื่องจาก สัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสองเป็นเลขสามนะครับซึ่งเป็นจำนวนเฉพาะเราจึงรู้ว่าเราสามารถใส่สามกับหนึ่ง รอไว้ได้ก่อนเหมือนเดิมนะครับทีนี้มาดูการพิจารณาที่จะใส่ลงไป นะครับ หลังจากนี้ วิธีการคิดก็คือว่าเราจะต้องเลือกตัวเลขชุดใดๆก็แล้วแต่ที่คูณกันและได้สี่ในที่นี้จะมีอยู่สองชุดก็คือหนึ่งคูณสี่ได้สี่หรือสองคูณสองได้สี่ มาใส่ลงไปในวงเล็บทั้งสองนี้เราเริ่มพิจารณาเหมือนเดิมก่อนครับใส่หนึ่งกับสี่ลงไป นะครับเมื่อใส่หนึ่งกับสี่ลงไปแล้วให้เอาตัวที่อยู่ใกล้กันคูณกันเหมือนเดิมหนึ่งคูณ x ได้ x นะครับ สามคูณสี่ ได้ สิบสอง x นะครับ เมื่อได้อย่างนี้แล้วเนื่องจากเครื่องหมายตรงนี้เป็นเครื่องหมายลบให้เอาสองตัวนี้ลบกันนะครับแล้วดูว่าได้ สี่ x ไหมในกรณีนี้ สิบสองลบ สิบสอง x ลบ x จะไม่ได้สี่นั่นหมายความว่าตัวเลขชุดนี้ใช้ไม่ได้ นะครับ เราก็ลบทิ้งไปพิจารณาทีละตัว สลับวงเล็บบ้างกลายเป็นสี่กับหนึ่งสาเหตุที่ต้องสลับเพราะว่า สัมประสิทธิ์หน้า x สองตัวนี้ไม่เหมือนกันเราต้องลองสลับดูนะครับ ใกล้คูณใกล้ก็คือได้สี่คูณ x ได้ สี่ x และ สาม x คูณหนึ่ง ได้ สาม x จับลบกันตามเครื่องหมายนี้เหมือนเดิมนะครับพอลบกันแล้วมันจะได้ x เท่านั้นไม่ได้ สี่ x เพราะฉะนั้นตัวเลขชุดนี้ก็ใช้ไม่ได้นะครับเมื่อเราพิจารณาอย่างนี้แล้วตัวเลขที่เหลืออยู่ก็คือชุดของสองกับสองโชคดีว่าสองกับสองเหมือนกันเราจึงไม่ต้องสลับสองวงเล็บเราสามารถใส่สองลงไปได้เลย นะครับ เมื่อสองคูณ x ก็จะได้ สอง x สาม x คูณสองก็ได้ หก x จับลบกันย่อมได้ สี่ x ตาม พจน์ที่สองนะครับเมื่อได้ สี่ x แล้วเราจะดูยังไงล่ะว่าเครื่องหมายควรเป็นยังไง ในพจน์ที่สองเนี่ยเครื่องหมายข้างหน้า สี่ x เป็นเครื่องหมายบวกนั่นหมายความว่าชุดการคูณเมื่อสักครู่นี้ หก x ควรจะต้องเป็นบวก นะครับลบกันแล้วจึงจะได้เป็นบวก สี่ x และ สอง x เป็นลบ เพราะฉะนั้นการคูณก็คือ ต้องเอาเครื่องหมายลบไปไว้หน้าเลขสองเพื่อให้สองคูณ x และได้ลบ สอง x แล้วเอาเครื่องหมายบวกไปไว้หน้าเลขสองอีกตัวตัวข้างหลังเพื่อให้ได้สองตัวนี้คูณกับสามและได้เป็นบวก หก x นะครับทีนี้เมื่อมาดูลักษณะ ของ ข้อถัดมาตัวเลขจะเป็นชุดเดียวกันเหมือนเดิมเลยนะครับสิ่งที่จะเปลี่ยนไปก็คือเพียงแค่เครื่องหมายเท่านั้นนะครับในกรณีนี้เนี่ย เราจะได้ตัวเลขออกมาเป็นชุดเดิมคือสองกับสอง แต่เป็นอย่างที่รู้ว่าตัวเลขตัวที่มากกว่าเมื่อลบกันแล้วจะต้องได้ลบ สี่ x เพราะฉะนั้นเครื่องหมายหน้า หก x ควรจะต้องเป็นลบและหน้า สอง x ควรจะต้องเป็นบวก ลักษณะอย่างนี้ สามคูณสองควรจะได้ลบ หก x เราจึงใส่เครื่องหมายลบที่หน้าสองตัวหลังและใส่เครื่องหมายบวกที่หน้าสองตัวแรก นะครับเมื่อได้แบบนี้แล้วการแยกตัวประกอบพหุนามกำลังสองก็จะง่ายขึ้นนะครับ สิ่งสำคัญสุดก็คือว่าการที่เราจะพิจารณาแบบนี้ได้ในเงื่อนไขต่างๆจะทำให้ได้เร็วได้ต้องอยู่ที่การฝึกฝนบ่อยๆหลังจากนั้นคุณก็จะเริ่มคิดในใจได้และทำได้เร็วขึ้น
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เห็นไหมคะว่าคณิตศาสตร์จริงๆก็ไม่ได้ยากอย่างที่หลายๆคนคิดเลย เพียงแค่มีวิธีคิดที่ดี การประยุกต์ใช้ที่ดี เราก็จะสามารถแก้โจทย์ข้อหนึ่งได้แล้ว และวันนี้นะคะเราต้องขอขอบคุณอาจารย์พัสมะเจริญพงษ์เป็นอย่างสูงเลยค่ะ ที่ได้มาให้ความรู้แล้วก็แบ่งปันเทคนิคดีๆกับเรา ขอขอบคุณอาจารย์ค่ะ และช่วงหน้านะคะจะเป็นอะไรอย่าพลาดค่ะ สักครู่เดียวค่ะ
นี่นี่ตัวเองวันนี้เขามีคำถามจะมาถามตัวเองแหละ
อะไรหรอ
ถ้าฉันเป็นศูนย์เธอเป็นเลขหนึ่งฉันอยากให้โลกใบนี้เป็น
ระบบเลขฐานสองก็จะได้มีแค่เธอกับฉันใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่อ่ะ
ทำไมทำไมไม่ใช่งอนแล้วเนี่ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งงอนดิงอนะงอนะ
มันเป็นเพราะว่าอะไรล่ะ
มันเป็นเพราะว่าฉันอยากให้โลกใบนี้เป็นเซตของจำนวนเต็มนะสิ
ทำไมล่ะทำไมถึงอยากให้โลกใบนี้เป็นเซตของจำนวนเต็ม
จะได้ไม่มีใครมาแทรกกลางระหว่างเราได้ไง
บ้าตัวเองทำไมพูดอย่างนี้
เอาละค่ะช่วงนี้จะเป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ จะพบกับช่วงสะกิดรู้ แน่นอนว่าจะเป็นเรื่องที่เพื่อนๆไม่เคยรู้มาก่อน อยากรู้ไหมคะว่าเป็นเรื่องอะไร ถ้าอยากรู้แล้วก็ไปชมกันเลยค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาพูดกันถึงเรื่องผู้หญิงคนหนึ่งแต่ดันเก่งกว่าไอน์สไตน์คิดดูสิคะว่าเป็นผู้หญิงด้วยโอ้ หลายคนอาจจะแปลกใจและสงสัยว่าในโลกนี้ยังมีคนที่เก่งกว่าไอน์สไตน์อยู่อีกหรือ ในเมื่อไอน์สไตน์ก็เป็นสุดยอดอัจฉริยะที่ทราบและเป็นที่ยอมรับกันโดยทั่วโลกอยู่แล้ว คำว่าเก่งในที่นี้คงจำกัดได้แค่เฉพาะคณิตศาสตร์ซะละมั้ง เรื่องนี้โอโชนักปราชญ์ชาวอินเดียเป็นผู้เขียน เรื่องมีอยู่ว่า
ในอินเดียมีสุภาพสตรีท่านหนึ่งชื่อว่าศกุนตลา เธอได้เดินทางไปรอบโลกและได้เยือนมหาลัยแทบทุกมหาลัย เพื่อสาธิตการใช้ปัญญาญาณของเธอ เธอมีการศึกษาแค่ระดับมัธยมปลายเท่านั้น และที่สำคัญเธอไม่ใช่นักคณิตศาสตร์ ในช่วงที่อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ยังมีชีวิตอยู่นั้น เธอได้เคยเข้าไปสาธิตเรื่องนี้ต่อหน้าเขา ด้วยการให้เขาตั้งโจทย์อะไรก็ได้บนกระดานดำ และให้เธอตอบ บางครั้งขณะที่ไอน์สไตน์ยังเขียนโจทย์ไม่เสร็จ เธอก็เริ่มเขียนคำตอบลงบนกระดาษแล้ว
อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ได้มอบวุฒิบัตรให้กับเธอ เมื่อครั้งที่โอโชเดินทางไปยังเมืองมัทราส ซึ่งเป็นบ้านเกิดของเธอ เธอก็ได้นำวุฒิบัตรจำนวนมากมายมาให้โอโชดู และหนึ่งในนั้นก็คือใบที่ไอน์สไตน์ได้เขียนไว้ว่า
ข้าพเจ้าได้ให้สุภาพสตรีท่านนี้แก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ ซึ่งโดยปกติแล้วข้าพเจ้าจะต้องใช้เวลาถึงสามชั่วโมงด้วยกันในการแก้ปัญหาตามขั้นตอน สำหรับผู้ที่ไม่เคยเจอปัญหาทำนองนี้มาก่อน อาจต้องใช้เวลามากถึงหกชั่วโมง มีวิธีทำที่ยาวจนเต็มกระดาน ไม่มีทางที่จะกระโดดข้ามขั้นตอนไปหาคำตอบได้เลย
แต่แล้วไอน์สไตน์ก็ต้องแปลกใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะขณะที่เขากำลังเขียนโจทย์ยังไม่ทันจะเสร็จ ศกุนตราก็เริ่มเขียนคำตอบลงบนกระดาษแล้ว ไอน์สไตน์งงมาก และไม่คิดว่าน่าจะเป็นไปได้ เขาเลยถามเธอว่า
คุณทำได้อย่างไร
ศกุนตราตอบว่า ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันทำได้อย่างไร มันอยู่ดีๆก็ผุดขึ้นมา พอคุณตั้งโจทย์ตัวเลขต่างๆก็ปรากฏแก่ฉัน ฉันเห็นเลขต่างๆเต็มไปหมด ฉันก็ได้เพียงแค่เขียนไปตามที่มันผุดขึ้นมาเท่านั้น สุภาพสตรีผู้นี้เกิดมาพร้อมกับปัญญาที่ทำงานอยู่ในตัวของเธอ แต่ช่างเป็นเรื่องที่น่าเศร้าเหลือเกิน ที่เธอทำหน้าที่เป็นเพียงผู้สาธิตเรื่องดังกล่าวเท่านั้น ไม่มีใครสนใจว่าผู้ที่มีปัญญาระดับนี้สามารถเข้าถึงภาวะแห่งการรู้แจ้งได้ง่ายมาก ไม่มีใครตระหนักในเรื่องนั้น ทุกคนมัวให้ความสำคัญกับประเด็นที่ว่า โอ้ยเป็นเรื่องแปลกเหลือเกิน เป็นเรื่องประหลาดผิดธรรมชาติมากกว่า ท่านโอโชสรุปว่า ศกุนตาสามารถแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ได้รวดเร็วเหลือเกิน สามารถให้คำตอบได้ในทันที เร็วกว่าไอน์สไตน์ ซึ่งปกติแล้วไอน์สไตน์ต้องใช้เวลาแก้ปัญหาถึง สาม ชั่วโมง และนี่ก็เป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาว่ากันว่าเก่งกว่าไอน์สไตน์นั่นเอง
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะขณะไอน์สไตน์ที่ว่าเก่งแล้วได้รับการยอมรับแล้วยังมีคนที่เก่งกว่า แล้วอย่างนี้ทำไมเราจะเก่งกว่าคนอื่นไม่ได้ ขอแค่เรามีความตั้งใจฝึกฝนทบทวนบ่อยๆ เราก็จะสามารถเก่งได้นะคะ แต่เป็นที่น่าเสียดายค่ะที่วันนี้เวลาของเราหมดลงแล้ว และพบกับเราได้ในตอนใหม่ มาลุ้นกันค่ะว่าจะเป็นวิชาอะไรใครจะเป็นแขกรับเชิญมาสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ